สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหูฟัง In-Ear รุ่นล่าสุดจากแบรนด์ SoundPEATS นะครับ ที่ว่ากันว่าหลังจากเปิดตัวได้ไม่กี่วันก็ทุบตลาดหูฟังกันแทบแตกเลยทีเดียว โดยรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า SoundPEATS T สาม Pro ซึ่งเป็นหูฟังราคาต่ำกว่า ห้าร้อย บาท ที่ทำออกมาฟังก์ชันครบครัน ทั้ง ANC Game Mode และไมค์ที่มีระบบตัดเสียงรบกวนขณะสนทนา ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆครับ โดย SoundPEATS T สาม Pro นั้นเปิดตัวมาในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิวกันในหัวข้อตามนี้เลยครับ ก็คือ Unbox รวมไปถึงดีไซน์ของหูฟังและการสวมใส่ สเปคของหูฟัง และทดสอบฟังก์ชันต่างๆสำหรับการใช้งาน ระบบเสียงไมค์ขณะสนทนา แนวเสียงของหูฟัง รวมถึงสรุปคะแนนและความประทับใจโดยรวมด้วยครับ ก่อนจะไปดูก็ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่แกะกล่องกันเลยนะครับ ดีไซน์กล่องเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยม สกรีนรูปหูฟังที่ด้านหน้ากล่อง พร้อมโลโก้แบรนด์ SoundPEATS สีเงินที่มุมซ้ายบน และชื่อรุ่นที่มุมขวาล่าง ส่วนด้านข้างและด้านหลังก็จะเป็นพวกรายละเอียดข้อมูลสินค้ากับสเปคย่อยๆครับ เปิดมาภายในกล่องก็จะเห็นคู่มือกันก่อนเลยครับ ข้างในก็จะมี Quick Guide บอกวิธีการใช้งานเริ่มต้น มีสติ๊กเกอร์แถมมาให้ด้วย และนี่ครับก็คือหูฟัง SoundPEATS T สาม Pro มาดูต่อข้างในก็จะมีกล่องอุปกรณ์ ซึ่งด้านในเนี่ยจะมีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C และจุกหูฟังแถมมาให้ สอง ไซส์ อันนี้สำคัญมากๆ เก็บไว้ดีๆนะครับ ดีไซน์ของตัวกล่องชาร์จหูฟังมาในสไตล์เดียวกับ SoundPEATS Live เลยนะครับ เป็นกล่องสีดำด้าน ลายหนังดูพรีเมียม คาดด้วยเข็มขัดสีเทากลางกล่อง ส่วนด้านบนก็จะมีสกรีนโลโก้แบรนด์ SoundPEATS ตัว S สีเงิน โดดเด่นชัดเจนอยู่ที่ด้านบนกล่อง ด้านหน้าก็จะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ ส่วนด้านหลังก็จะมีรูเสียบสายชาร์จ ยู เอส บี Type C ครับมาดูที่ตัวหูฟังกันบ้าง หูฟังเนี่ยเป็นรูปทรง In-Ear แบบมีก้าน ดีไซน์เนี่ยเรียบหรูดูแพง น่าใช้งานมากๆ สกรีนตัว S ซึ่งเป็นโลโก้ SoundPEATS อยู่บนบริเวณทัชสกรีน และมีไฟบอกสถานะหูฟังที่ก้านของหูฟังด้วย การสวมใส่รู้สึกว่าใส่ได้สบายนะครับ ไม่หลุดหูหรือว่าปวดหูเมื่อใส่ไปนานๆ กระชับเข้ากับรูหูได้ดีเลย มาดูสเปคของหูฟัง SoundPEATS T สาม Pro นะครับ เริ่มที่ Bluetooth ให้มาเป็นแบบ ห้าจุดสี่ Audio Codec เป็นแบบ เอ เอ ซี เอส บี ซี Driver เป็นแบบ Dynamic Driver ขนาด สิบสอง มิลลิเมตร ย่านความถี่อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ไมโครโฟนให้มา สอง ตัวครับ พร้อมกับ เอ ไอ Mic Noise Reduction มาตรฐานการกันน้ำเป็นแบบ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ANC หรือว่า Active Noise Cancelling อยู่ที่ ลบสามสิบห้า เดซิเบล ระยะการใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด ถ้าเกิดปิด ANC จะอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง รอบ แต่ถ้าเกิดเปิด ANC จะอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงต่อการชาร์จ หนึ่ง รอบที่ความดัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาในการชาร์จหูฟังนะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมง โดยชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C แบตเตอรี่ที่กล่องชาร์จให้มา สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาวร์ ส่วนหูฟังอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิแอมป์อาวร์ น้ำหนักหูฟังต่อข้างอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งห้า กรัม และน้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดห้า กรัมครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็รองรับแอป Peace Audio รองรับ game mode delay อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด millisec มี Multi Point Connection สลับไปมาระหว่างอุปกรณ์ สอง เครื่องได้ มี Movie Mode หรือว่า Spatial Audio และยังมี Dynamic อี คิว อีกด้วยครับ การใช้งานครั้งแรกนะครับ ให้เปิดฝาเคส นำหูฟังทั้งสองข้างออกมา ถ้าเกิดว่ามีแผ่นฟิล์มที่ปิดขั้วชาร์จอยู่ให้ดึงออกก่อน แล้วก็ใส่กลับเข้าไป เสียบสายชาร์จที่อยู่ในกล่องเข้ากล่องชาร์จ ชาร์จทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แนะนำให้ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนการใช้งานนะครับ การเปิดปิดหูฟังก็จะมีเป็นแบบ auto กับ manual มาดู auto ก่อนก็คือเปิดฝาเคส หูฟังก็จะเปิดโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดจะเปิดหูฟังเป็นแบบ manual ตอนหูฟังปิดอยู่ ให้แตะที่หูฟังค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีครับ การปิดหูฟังถ้าเกิดปิด auto ให้นำหูฟังทั้งสองข้างใส่กลับเข้าไปในเคส และปิดฝา หูฟังจะปิดและก็ชาร์จแบตโดยอัตโนมัติ และถ้าเกิดต้องการปิดหูฟังแบบ manual ให้แตะที่หูฟังค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีครับ การจับคู่และเชื่อมต่อให้เปิดฝากล่องชาร์จ รอสักครู่ หูฟังข้างหนึ่งจะขึ้นขาวแดงสลับกัน อีกข้างหนึ่งจะขึ้นสีขาวค้าง หูฟังก็จะพร้อมการเชื่อมต่อแล้วครับ ให้เปิดบลูทูธบนอุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อ เลือก SoundPEATS T สาม Pro บนอุปกรณ์ หลังการเชื่อมต่อจะขึ้นสถานะหลังชื่อบลูทูธว่าเชื่อมต่ออยู่ หรือว่า Connected หูฟังจะเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติในการเชื่อมต่อครั้งถัดไป เพียงแค่เปิดฝาครับ ส่วนการเชื่อมต่อหูฟังพร้อมกัน สอง อุปกรณ์นะครับ ขั้นแรกให้จับคู่หูฟังกับอุปกรณ์ที่หนึ่ง และปิดบลูทูธของอุปกรณ์ที่หนึ่ง จากนั้นให้จับคู่หูฟังกับอุปกรณ์ที่สอง เมื่อจับคู่เสร็จแล้วให้เปิดบลูทูธของอุปกรณ์ที่หนึ่ง แค่นี้ก็จับคู่เสร็จแล้วครับการใช้งานปุ่มควบคุมฟังก์ชันนะครับ จะควบคุมการเล่นเพลง หยุดเพลง แตะหูฟังสองครั้งที่หูฟังได้ทั้งซ้ายและขวา เล่นเพลงก่อนหน้า ตัวหูฟังที่เป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยจะไม่มีนะครับ แต่สามารถตั้งค่าภายหลังได้ เล่นเพลงถัดไป แตะหูฟังค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีที่หูฟังด้านขวา เพิ่มเสียง แตะหูฟังข้างขวาหนึ่งครั้ง ลดเสียง แตะหูฟังข้างซ้ายหนึ่งครั้งครับการควบคุมฟังก์ชันโทรศัพท์จะรับสายวางสาย แตะหูฟังสองครั้งที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา ปฏิเสธสาย แตะหูฟังค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีได้ทั้งซ้ายและขวา สลับสายสนทนา แตะหูฟังค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีที่หูฟังได้ทั้งซ้ายหรือขวา ขณะที่พักสายอยู่ เรียกใช้งาน Voice Assistant หรือว่า Siri แตะหูฟังสามครั้งที่หูฟังด้านขวา จะสลับ game mode Movie Mode Normal แตะหูฟังสามครั้งที่หูฟังข้างซ้าย
Game mode.
สลับโหมด Noise Reduction Normal Transparency แตะหูฟังค้างไว้ หนึ่งจุดห้า วินาทีที่หูฟังข้างซ้ายครับ
A N C on.
สำหรับการใช้งาน ANC สามารถเปิดปิดได้ สอง ทางนะครับ โดยเปิดใช้งานที่ตัวหูฟังโดยตรง หรือใช้งานผ่าน Peace Audio App ก็ได้ครับ มาดูวิธีการรีเซ็ตหูฟังกันบ้างครับ ให้ลบชื่อหูฟังออกจากรายชื่อบลูทูธในมือถือ หรือว่า Unpair นำหูฟังทั้งสองข้างใส่ลงกล่องชาร์จ ให้หูฟังอยู่ในสถานะชาร์จ และจะต้องมีไฟสีเขียวขึ้นที่กล่องชาร์จนะครับ กดปุ่มที่กล่องชาร์จค้างไว้ประมาณ สิบ วินาที จะมีไฟสีขาวกระพริบ หลังจากนั้นไฟสีเขียวจะขึ้นค้าง สอง วินาที ไฟสีแดงขาวจะกระพริบสลับกันจนไฟดับไป ถือว่ารีเซ็ตสำเร็จแล้วครับ ในส่วนของไฟสถานะ แอล อี ดี บนกล่องชาร์จนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้เสียบสายชาร์จ สีเขียวแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเหลืองแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และสีแดงแบตเตอรี่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และขณะเสียบสายชาร์จนะครับ สีแดงเนี่ยกระพริบช้า แบตเตอรี่จะต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีเหลืองกระพริบช้า แบตเตอรี่อยู่ที่ ยี่สิบถึงหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สีเขียวกระพริบช้า แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเป็นสีเขียวค้าง แบตเตอรี่จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูในส่วนของแอป Peace Audio กันบ้างนะครับ เวลาเราเข้าแอปมาแล้วเนี่ย หน้าแรกก็จะมีสถานะแบตของหูฟังและกล่องชาร์จ ถัดลงมาข้างล่างก็จะมีฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนให้เลือก สาม แบบ มีทั้ง Noise Cancelling Normal และ Transparency ในส่วนข้างล่างสามารถเปิดปิดการควบคุม Touch Control ได้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นการเปิดปิด Game Mode สามารถเปิด Movie Mode ที่มอบประสบการณ์การดูหนังแบบหนังโรงได้จากตรงนี้เลย แล้วก็มีในส่วนของ Dynamic อี คิว ที่ช่วยให้การฟังเพลงเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้น มี Custom ปุ่มต่างๆ SoundPEATS T สาม Pro สามารถปรับจูน อี คิว หูฟังให้เข้ากับผู้ใช้งานได้ด้วย โดยเข้าไปที่หน้าที่ สอง ไปที่ Adaptive อี คิว ได้เลยครับ ตัวแอปจะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราฟังว่าเราได้ยินคลื่นเสียงตามที่แอปได้ปล่อยออกมาที่หูฟังหรือไม่ ขั้นตอนนี้จะต้องใส่หูฟังไว้ตลอดเวลานะครับ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ อี คิว Profile ที่เป็นของเราเองครับ แต่ถ้าต้องการปรับเองก็สามารถออกมาปรับเองได้ จะเป็น Preset ทั้ง เก้า แบบ หรือจะ Custom เองก็ได้อีกด้วย ในส่วนของ Game Mode นะครับ ก็จะมาทดสอบกันเล็กน้อย จะสังเกตได้ว่าหลังเปิด Game Mode แล้วเนี่ย delay เสียงกับภาพลดลงจริงๆครับ โดยความ delay เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ millisec หลังจากการใช้ Game Mode ครับ มาใน part นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงไมโครโฟนกันว่าเสียงจากภายนอกอาคาร แล้วก็ภายในอาคารเนี่ยจะแตกต่างกันขนาดไหน
เสียงที่ได้ยินตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์ของหูฟัง SoundPEATS T สาม Pro นะครับ เนื้อเสียงก็มีความชัดเจนอยู่นะครับ จับเสียงพูดได้ทุกถ้อยคำ สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ อย่างตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าพัดลมภายในห้องนะครับ เสียงพูดคุยก็ได้ยินแบบที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ได้ยินคมชัดเป็นปกติครับ สำหรับมาภายนอกอาคารนะครับ เนื้อเสียงเนี่ยจะมีความชัดเจนน้อยกว่าภายในอาคารครับ เสียงพูดจะรู้สึกอู้อี้ขึ้นเล็กน้อย อย่างตอนนี้มีลมพัดเข้ามาครับ แล้วก็มีเครื่องบินดังอยู่ด้านบนหัวผมด้วย เพราะไมค์เนี่ยตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนหนักมากๆ อย่างเช่นริมถนน หรือแบบที่ผมยืนอยู่ตอนนี้ มีลมพัด มีลมโกรก มีเสียงเครื่องบินบินผ่านนะฮะ ไมค์ของ SoundPEATS T3 Pro จะตัดเสียงรบกวนได้ไม่มากนัก แล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยต้องพูดเสียงดังขึ้นในระดับหนึ่งถึงจะได้ยินชัดเจนมากขึ้นครับ
เรามาต่อกันที่แนวเสียงของหูฟังกันนะครับ โดยมีตัวอย่างเพลง สาม เพลงที่เปิดผ่าน SoundPEATS T3 Pro ผ่านหูเทพ ก่อนจะไปรีวิวกันต่อ เราลองไปฟังเสียงของ SoundPEATS T3 Pro กันก่อนครับ หลังจากฟังเพลงไปแล้วเรามารีวิวแนวเสียงกัน เริ่มที่ย่านเบสกันก่อนเลย เบสเนี่ยมีขนาดที่กำลังพอดี เป็นเบสที่สุภาพไม่แห้ง ฟังแล้วเนี่ยมีน้ำมีนวล มีความกระชับไม่บวมมาเป็นลูกๆ เสียงกระเดื่องเสียงเบสได้ยินชัดเจน ถือว่าทำได้ดีครับสำหรับย่านนี้ ย่านกลางเสียงร้องเนี่ยมีความอุ่น แต่ไม่ได้พุ่งขึ้นมานำหน้าดนตรี แล้วก็ไม่ได้จมหายไป มีเนื้อเสียงหนาชัดเจนดี แยกรายละเอียดเสียงร้องกับเครื่องดนตรีได้ดี โทนเสียงที่ได้ยินช่วงต้นเนี่ยจะออกไปในโทนอุ่นๆหน่อย ให้ความ balance มาก ย่านแหลม เสียงแหลมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนะครับ ย่านแหลมเนี่ยมีความอุ่น ปลายเสียงไม่ได้พุ่งคมชัดสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ทู่ เก็บตัวได้ค่อนข้างกระชับ เสียงเครื่องดนตรีเล็กๆ เก็บรายละเอียดตามหลังเสียงร้องมาได้ดีเวทีและมิติเสียงนะครับ เวทีเสียงเนี่ยความกว้างพอสมควรเลย วางตำแหน่งเครื่องดนตรีล้อมรอบข้างหลังใบหู แยกมิติชิ้นดนตรีได้ชัดเจน วางเสียงร้องและเครื่องดนตรีได้มี layer เสียงเนี่ยชัดเจนดีครับ ส่วนเพดานเสียงรุ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ เปิดดังสุดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังสามารถได้ยินรายละเอียด dynamic ของเพลงได้ดี แต่จะดีที่สุดเนี่ยช่วงไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ได้ dynamic ของเพลงครบถ้วนครับ มาใน part นี้มาให้คะแนนกันดีกว่านะครับ คะแนนเนี่ยเต็ม ห้า คะแนนนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนของผมจะจัดลำดับตามนี้เลยครับ ดีไซน์และการสวมใส่เอาไป สี่จุดห้า เลยนะครับสำหรับดีไซน์โดยรวมเนี่ยค่อนข้างถูกใจเลยนะครับ ดีไซน์ของกล่องชาร์จเป็นลายหนังออกแบบมาได้สวยพรีเมียม ตัวหูฟังเนี่ยก็ดูพรีเมียมเช่นกันสวมใส่สบายครับ ในส่วนของสเปคนะครับเต็ม ห้า คะแนนเอาไป ห้า เลยนะครับ สเปคและราคาที่ SoundPEATS T3 Pro ให้มาเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี Adaptive อี คิว ที่สามารถปรับจูนเสียงให้เข้ากับผู้ใช้งานได้ ส่วนตัวแล้วผมจะเข้ามาปรับจูนตรงนี้เป็นของตัวเองไปเลยนะครับ มีระบบการตัดเสียงรบกวน ANC ที่ทำได้ดีเยี่ยมเลย ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมถึง game mode ที่ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานของคนใช้หลากหลายประเภทได้ดีมากสำหรับ In-Ear ในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ความคมชัดของไมโครโฟนเอาไป สี่ คะแนนนะครับ ไมค์ของ SoundPEATS T3 Pro ใช้งานได้ดีภายในอาคารนะครับ เสียงพูดเนี่ยชัดเจนปกติเลย เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่านำไปใช้ภายนอกอาคารที่มีเสียงรบกวนดังมากเกินไปเนี่ย ไมค์ของ SoundPEATS T3 Pro อาจจะตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ไม่ดีนัก ทำให้คนใช้งานเนี่ยต้องพูดดังขึ้นในระดับหนึ่ง ปลายสายก็จะรู้สึกว่ามีเสียงเข้ามา เลยขอปรับคะแนนตรงนี้ลงนิดหนึ่งครับในเรื่องของแนวเสียงนะครับ ผมแบ่งเป็นเสียงเบสเอาไปเต็ม ห้า เลยนะครับ เสียงกลางเอาไป สี่ เสียงแหลมก็เอาไป สี่ เช่นเดียวกัน และสุดท้ายเวทีและมิติเสียงเอาไป สี่ เหมือนกันครับ จะสังเกตว่าผมให้ สี่ ตั้งแต่กลางแหลมแล้วก็เวทีและก็มิติเสียงนะครับ ตัว SoundPEATS T3 Pro ตัวนี้เน้นเสียงเบสได้ดีจริงๆครับ แต่ก็เรียกว่าสามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้ทุกแนวทุกประเภทเลยครับ ความคุ้มค่านะครับ แน่นอนเลยเต็ม ห้า คะแนนเอาไป ห้า เลยนะครับ มีความคุ้มค่ามากเลยครับ ถ้าเกิดว่าเทียบปกติกับ In-Ear ที่มีสเปค การตัดเสียงรบกวน ฟังก์ชันอื่นๆที่ให้มาขนาดนี้ น่าจะราคาหลักหลายพัน หรือว่าอาจจะหลักหมื่นเลยก็ได้ แต่นี่ราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ สรุปความประทับใจโดยรวมนะครับสำหรับหูฟัง SoundPEATS T3 Pro เนี่ยเป็นหูฟัง In-Ear ที่เสียงดีเลยนะครับ สวมใส่สบาย ฟังก์ชันเนี่ยครบครันตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ตัดเสียงรบกวน แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยดีสุดในงบ ห้าร้อย บาทเลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ากำลังมองหาหูฟังไร้สายราคาน่ารักน่ารัก แล้วก็คุณภาพดีอยากให้พิจารณา SoundPEATS T3 Pro ไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ description ด้านล่าง แล้วก็ใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ